ยังคะ
อ๋อหนูตอบแทนบุญคุณพ่อค่ะ พ่อขา
เมื่อยไหมคะ
พ่อขา หนูตอบแทนค่ะ พ่อขา
ความสามารถพิเศษน้องเป๋าน้องลี่
อะไรโอ้โหนวดเยอะแยะเมื่อวานนี้เมื่อเช้าก็มีสรยุทธ์อะก็ออกมาแมวนวดมันนวดอีกตัวหนึ่งอีตัวนอนแบนเหมือนไม้ไอ้นี่แหละเปล่าๆอีกตัวนึงนวดใหญ่เลย แล้วพอนวดนะมันลุกขึ้นมาทำอะไรไม่รู้แล้วก็ลงไปนอนต่อไปนวดต่อ
ตกแน่ รางวัลลูกกตัญญู
เขามาคอมเมนต์เห็นไหม
พ่อเจ็บปะ เจ็บตรงที่มันจะเวลาจะตกอะ
นาเนี่ย
ไม่มีท่าทีจะเลิก อ่ะพอแล้ว
พอแล้ว <laughs> มีเสียงอื้อ
หมอนวดมือหนึ่ง
แล้วก็